ทำไมเราต้องยื่นภาษีเอง อันเนี้ยจะมีหลายคนชอบถามว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องลำบากต้องมายื่นภาษีเองด้วยทำไมสรรพากรเนี่ยไม่มีข้อมูลมาให้ทั้งหมดทำไมไม่ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของเราแล้วก็บอกให้เราเลยสิว่าทั้งปีฉันต้องเสียภาษีเท่าไหร่ถ้าเล่าในมุมกฎหมายก่อนนะครับกฎหมายภาษีที่เรียกว่าประมวลรัษฎากรเนี่ยมันจะมีคำนึงระบุไว้ชัดเรียกว่าภาษีอากรประเมินครับความหมายตรงนี้ชัดๆก็คือว่าผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีมีหน้าที่ประเมินตัวเองครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า self assessment เป็นหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดครับว่าให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเป็นผู้ประเมินตัวเองมาเลยกลับไปที่คำตอบง่ายๆว่าทำไมสรรพากรถึงไม่บอกเราเลยว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่ก็เพราะว่าโดยหลักของกฎหมายเนี่ยมันถูกใช้คำนี้คือคำว่าภาษีอากรประเมินนั่นคือตัวผู้เสียภาษีมีหน้าที่ต้องประเมินตัวเองแล้วยื่นภาษีอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินในในฝั่งของกฎหมายนะครับก็คือคำว่าเจ้าพนักงานประเมินถ้าพูดแบบง่ายๆตีความแบบรวบยอดเลยเนี่ยเราในที่นี้เนี่ยเราพูดถึงสรรพากรแล้วกันเนาะในมุมของเจ้าพนักงานประเมินก็มีหน้าที่ประเมินครับเมื่อพบว่าการยื่นภาษีของตัวผู้เสียภาษีเมื่อกี้เนี่ยมันมีความไม่ถูกต้องเจ้าพนักงานประเมินเนี่ยหรือสรรพากรก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปประเมินภาษีนั้นๆนั่นเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมสรรพากรเขาจะมาตรวจสอบภาษีเรานะครับเขาจะตรวจสอบเมื่อไหร่ตรวจสอบเมื่อเขาพบข้อมูลหรือพบข้อสงสัยว่าเราอาจจะยื่นภาษีไม่ถูกต้องกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเราขอคืนภาษีไว้อ่ะถ้าถ้าพูดในอีกมุมนึงที่อยากชวนทุกคนคิดว่าเอ้ยแล้วทำไมเราต้องยื่นภาษีเองเนี่ยนะครับลองคิดแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดให้ทางรัฐประเมินเรามาทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องมานั่งประเมินตัวเองเลยเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดอีกเรื่องนึงขึ้นก็คือว่านั่นแปลว่ารัฐจะรู้ข้อมูลทั้งหมดของเรานั่นคือข้อมูลรายได้ทั้งหมดของเราครับที่เรามีมันก็จะกลับไปที่เรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือ privacy ว่าเรายินดีไหมที่จะให้รัฐแทรกแซงเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างที่คุณมีโดยเฉพาะข้อมูลรายได้คุณอยากให้รัฐรู้หรือเปล่าว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยในมุมของกฎหมายภาษีเนี่ยแม้ว่ามันจะมีการส่งข้อมูลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นธนาคารส่งข้อมูลให้สรรพากรตรวจสอบข้อมูลจากแพลตฟอร์มต่างๆตรวจสอบทางช่องทางอื่นๆต่างๆแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังมีหลายอันที่ตัวสรรพากรเองเนี่ยไม่รู้หรือจะรู้ได้เมื่อมีการตรวจสอบว่ามันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เฮ้ยอาจจะไม่อยากยื่นภาษีแล้วก็มารอลุ้นว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเจอหรือเปล่าถ้าไม่เจอฉันก็รอดดังนั้นในข้อกฎหมายมันก็เลยต้องมีบทลงโทษเพิ่มขึ้นมาด้วยว่าถ้าตรวจสอบเจอแล้วเนี่ยนอกจากภาษีที่คุณเสียคุณต้องเสียพวกค่าปรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มต่างๆพวกนี้ครับเข้าไปเพื่อให้คุณเนี่ยรู้ว่าเวลาคุณทำผิดคุณถูกลงโทษก็ถ้าคุณพร้อมรับความเสี่ยงก็แปลว่าคุณต้องยอมรับบทลงโทษนั้นด้วยภาพรวมที่มาที่ไปของคำตอบว่าทำไมเราต้องยื่นภาษีด้วยตัวเองทำไมเราถึงไม่สามารถจะให้ทางรัฐหรือทางสรรพากรเนี่ยประเมินเราได้โดยตรงถ้าตอบในมุมกฎหมายมันถูกกำหนดไว้โดยข้อกฎหมายอยู่แล้วแต่อีกมุมนึงที่อยากชวนคิดก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเขาประเมินตัวเลขภาษีให้เราได้นั่นแปลว่าเขาจะรู้ข้อมูลทั้งหมดของเราเราโอเคหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจรวมถึงอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองหรือแนวคิดต่างๆในการบริหารจัดการประเทศด้วยเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ารัฐรู้ข้อมูลประชาชนทั้งหมดมันโอเคจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากชวนคิดครับ